จับแล้วนอนต่อชัวร์
ใช่ใช่ อีกสักครึ่งชั่วโมงอืม เดี๋ยวรอนอนต่อ
สภาพ
เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิดถึงวันนั้นยังไม่จางไป คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึง ใคร เราก็คงจะลืมมันเพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้องพบเจออะไร ที่มันผูกมันพันกัน มันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว
ไม่ได้คาบของเลยอะให้คาบนึงแล้วกันเนาะ
คาบกี่จานอะ
250
เวนหนึ่งขายประมาณนั้นเหรอหรือว่าแบบเผื่อไว้
เผื่อเฉย
เยอะอยู่นะ200อะ
ๆโอ้ยวันนี้ไม่ถึงวันนี้ขายไปแค่ ร้อยกว่าจานร้อยนิด
ร้อยกว่าจานก็เยอะเรา
ๆโอ้
ลองดูเวนัสเดสามคนแสนอะ <laughs> ยืนชิวๆตบยุงเล่นกัน
ที่ทำให้เราเหงา ใครสักคนที่ทำให้เราเศร้า แม้วันนี้ยังไม่เสียใจ คงไม่นานถ้าหากเราไม่ต้องพบเจอใคร เราก็คงจะลืมมันเพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่
แล้วผมมา แล้ว
แล้วนี้ไป
พี่ว่าลีไปอีซี่แต่เขากลับมา
ฮะ แล้วผมมา ละ ขอบคุณ10 gift sub จากพี่เปา I have CPU ครับ ขอบคุณครับพี่ คอมดีๆต้อง I have CPU ครับทุกคน แล้วเมื่อกี้ผมเผลอกด N พูดด้วย แล้วผมมาเมื่อกี้เนี้ย <laughs> ขอบคุณ10 gift sub ครับ พี่เปาขอบคุณครับ เมื่อกี้ผมเผลอกดพูดด้วย คอมหวานข้าวสารฮะ
1258ครับ
เชฟไปไหนอะ หน้าจอโล่ง เฮ้ย หน้าจอโล่ง อย่าบอกนะ พี่เปา อุ้ย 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 <coughs> แป๊บนึงนะครับแชทฟังเพลงไปก่อนนะ ผม คุย ครับ บรรณาธิการผมแป๊บนึงนะ <laughs> ผมตัดคลิปไม่ได้ มันทำยังไงอะ กรรมของเวร มันทำยังไงอะ ดูข้อมูล มันทำยังไงอะ แบนผมเลย แล้วเหม่อตรงนี้ ว้ายเดี๋ยวเขามาตีเรา หลบก่อนไปหลบก่อน
บอกฉันดีกว่า
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ว่าความรักจริงๆไม่ต้องเลยใช้เวลาเนิ่นและนานเรียนรู้
เขามาตีเรา อันนี้
เพราะดูที่ตอนแยกทางมันไม่นาน เมื่อเธอหายไปเหลือเพียงน้ำตา ตกลงมากับฝนในคนได้ขาดใจจากฟ้าหยดลงบนพื้น
VP มันทำยังไงอะ แอดยังไงอะ โซนจริงๆ
เช็ดตาอาบมาให้ชื้น
บรรณาธิการหายเลยวะ
เมื่อไรเธอจะย้อนคืนมาหา รักในครั้งนี้ยังไม่จบลงใช่ไหม ไม่ว่าอะไร เปียกปอนฉันภาวนา
ผมแอบก่อน เพราะเดี๋ยว
ให้เป็นเพราะฝนและไม่ต้องเปียกเพราะน้ำตา
BG จะมาตี
ในเพลงผิดหวังที่เรา ได้เปิดมันฟังด้วยกันอย่าปล่อยให้เป็นแบบนั้น
เข้าไปที่
ได้โปรด ฟังเสียงของเธอ
ผมขอไปกินน้ำก่อนครับ
แข่งกับฟ้าคำรามรู้สึกฉันคล้ายกันตรงเจตนาทำร้าย
แป๊บนึง
ให้ใจฉันไม่สบายทั้งคู่ และเสียงที่ฉันได้ฟังเมื่อครู่
โทษเราผมแป๊บนึงนะครับ
มันชวนให้ฉันคิดว่าเธอจะจากไปจากฟ้าหยดลงบนพื้นจากตาอาบหน้าให้ชื้น เมื่อไรเธอจะย้อนคืน
<coughs> โอเค
มาหา รักในครั้งนี้ยังไม่จบลงใช่ไหม ไม่ว่าอะไรเปียกปอนฉันภาวนา ให้เป็นเพราะฝนอย่าให้ต้องเปียกเพราะน้ำตา ในเพลงผิดหวังที่เรา ได้เปิดมันฟังด้วยกันอย่าปล่อยให้เป็นแบบนั้น ได้โปรด ในเพลงผิดหวังที่เรา ได้เปิดมันฟังด้วยกัน ให้เป็นแค่เธอกับฉัน ได้โปรด เพิ่งจะรู้ ว่าฉันเอง รักเธอเท่าไร ในวันที่เธอบอกฉันให้ทำใจ ว่าจากนี้ เธอจะต้องไป รักของเราคงเป็นไปไม่ได้ โลกจึงดูเงียบงันวันเหล่านั้นไม่อาจย้อนมา วันนี้ไม่เหลือใครมีแต่ตัวฉันและน้ำตา จะต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมาหาตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า เหลือเกิน กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉันที่ได้ไหม คนดี
ฮะ
หากว่าใจของเธอ
อ๋อ
ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้
แอบอะไรอยู่เนี่ย
ฉันอีกจะได้ไหมได้ โปรด อย่าทิ้งรักไปเลย อาจจะจริง
ไปส่งข้าวก่อนนะ อยู่หรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่เข้าใจ
มาแล้วจ้า
ที่ทำให้เธอผิดหวังและร้องไห้
ขึ้นไปบนรถไหม
เธออย่าเพิ่ง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้ดิ
ขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้
อย่าเถียงดิ
ห้ามขึ้นเชฟห้ามช่วยเหลือ
ไม่ได้ช่วยเหลือ
ใช่หรอ
ยังไม่ได้ตีอะไรกันซะหน่อยขึ้นมา
ไม่หมายถึงว่าอันนั้นอะ PG อะ
ก็ยังไม่ได้ตีกันไม่ใช่หรอ งั้นรออยู่นี่นะ
รออยู่นี่รออยู่นี่เดี๋ยวรออยู่นี่
โอเค
ว้าว
เหลือเกิน กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉันที่ได้ ไหม
<coughs>
หากว่าใจของ
ผมแอด ด่าไปคุณผักได้วะ ครับขอบคุณพี่เปาด้วยนะครับสำหรับ การสนับสนุนนะครับ เย่ คอมดีๆต้อง I have CPU ครับทุกคน คนอื่นเขาไว้ที่ไหนกันทุกคน ขอบคุณมากๆครับพี่ คอมดีๆต้อง I have CPU ดาบขยันขยันต้องผม
กลับมาหาฉัน ที่ได้ ไหม
มันทำยังไงนะบรรณาธิการอะ
หากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉันอีกจะได้ไหม
ขวาล่างเหรอ
โปรด อย่าทิ้ง
มันจะบังมันนี่ปะ บนข้างบนเขากิฟให้คืออันไหนอะ นี่ปะ
มาหาฉัน ที่
ตื่นเต้นว่ะคน
คนดี
เยอะ
ใจของ
เยอะเยอะ
ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉัน
ระดับอู้
ครั้ง ได้โปรด
Let's go ไหนดูที่มีใครมาบ้าง ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณสำหรับ การสนับสนุนนะครับพี่ กลางจอด้านบน นี่ปะ กดไม่ได้ เออ เดี๋ยวผมตั้งดาบให้กับพี่ผัก เออ
Nothing venture, nothing gain. So that you say yes, I'll say. I don't think I believe the world. Gonna let the chance slow by.
จอ
Even I hate to see you cry.
<coughs> คลิป งอนรอบ3ผมกดไม่ได้
So I heard.
เดี๋ยวผม ลองแอด ดาบให้คุณผักบรรณาธิการอย่างนั้นเหรอ เออ โลกเลยผมอะ เดี๋ยวจะบอก <coughs> แชทแล้วก็กดไปที่ชื่อเลยได้ไหมอะ ผมไม่เห็นภาพ มันต้องตั้ง ตัวจัดการบทบาทเจอละ แป๊บนึงนะ เรียบร้อย เรียบร้อยจ้าคุณพี่ รู้สึกคันเนื้อคันตัวว่ะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไอแฮปไปด้วยโอเค ยูฮู ขอบคุณพี่เปาครับขอบคุณมากๆครับพี่ แล้วจอผมไม่โล่ง แล้ว เฮ้ย
Maybe we'll never find another one like you. I'm glad you let the world just pass me by.
สองเท่าไหร่สองครับ
Stepping
1258ครับ
เท่าไหร่ครับ
2,600ครับ
บางแซม
1548
บางแซม ไม่ยิน ไปหลบละ เท่เกิน I HAVE CPU ลอยเอเข้าอีกอันเฮ้ย
ที่ร้านนะ
เฮ้ย เสียงคุ้นๆลองเดียวใครทำอะไรบ้างครับ AirDrop ไปไหม จำลองมาแล้วจำลองมา เวลานี้เดี๋ยวนะมันฟังโทรศัพท์ใช่ไหม ลองหาดูมุม นี้ต้องเป็นแบบ เพราะว่าไอ้มุมขวาตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย จะมีตอนกีฟอะไรให้ใช่ไหม เออ โอเคเลยสวย เก็บเข้ามาอีกทีนึงนี่ โอเคสวย เข้าประเทศแล้วพี่เจอครับเจอครับ <coughs> ขึ้นไปจนสุดจอ โอเค ไม่นี้ โอเค ถ้ามันมีช่องว่าง ระหว่าง กัน เฮ้ยรถสีฟ้าอ่ะเอ้า
โอเค
เอ้ยผมว่าผมก็เพลินมันก็เพลินดีนะกับ list เพลงที่ผมทำเนี่ยเอาจริงนะ ใช่ปะ ได้อยู่นะ มันเข้าไม่ได้อะ แบบเปิดเพลินๆเลยอะ เออไม่แบบ เครียดไม่เครียดเลยอะ ไม่โดนลิขสิทธิ์ด้วยใช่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  ใช่เปล่า <coughs> เสียงไม่หายด้วยใช่ใช่ โดดลงไปอีโมจิสักทีหนึ่ง ไม่ใช่ว่ะ คน ไม่ใช่เสื้อ BG อะ นี่บูทลมว่ะ เพิ่งกลับมาจากทำงานพี่สำลีเขาเป็นอะไรนี่โอ้โหคุณพลาดแล้ว <coughs> คุณพลาดแล้ว บูลมเป็นยังเหรอไปแรนดัมเลยเนี่ย ลงได้ปะวะ ว้าย <laughs> ยูฮู
ไปอยู่ตรงไหนมา
ไปอยู่ข้างบนครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ ไปอยู่ในใจมา
นั่นนะ
ฮัน เฮ้ยอารมณ์ดีว่ายูฮู
ไปอยู่ข้างหลัง
เห็นไหมบนขวาบนขวา
มานี่เลย แต่ก็มีคนเห็นหรอกเที่ยวไปวิ่งเล่นน่ะ
ก็มาดิ
ได้โพสต์ทวิตแป๊บ
โพสเลยเนี่ย ผนังแบบเนี้ยเขาไม่รู้หรอก
ใช่เหรอ
อะไรกูว่าอะไรไปหือเดือดจัดบอกเลยแค่นั้นแค่นั้น
คิดว่าไม่รู้จริง
เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นผนังร้านฟู้ดอะ
แล้ว
ไม่รู้
แล้ว
อย่างชอบตีกัน เขาตีกันแทบตาย
ฮะ
มันยืนอยู่ งำงำแขนเธอหวานจัง <laughs> มั่ว
ใคร
เขาดิ
จริงเหรอ
ฮะ
ยังไงงง
งำงำแขนเธอหวะจัง รู้เปล่า เขามีคำถาม
อะไรคะ
คอมดีๆต้องที่ไหน อ้าว ก็ต้อง I have CPU สิยาฮู
ใช่เพราะว่า คอมหวานข้าวสารแรง
ฮะ
คอมหวานข้าวสารแรง
ต้องที่ไหน
I have CPU
โทษขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ต้องที่ I have CPU
คอมสารข้าวหวานอะไรวะล่ะ <coughs>
คอมหวานข้าวสารแรง
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม คอมแรง คอมดีต้อง I have CPU
มั่วด้วยมั่วด้วย
มั่ว
แต่ตอนเนี้ยหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะเคสมาอีกแล้วอ่ะ
ได้ครับ
ที่ตกปลา
ที่ตกปลาเหรอ
ใช่
คอมอะไรนะ คอมดีๆต้องที่ไหนนะ
I have CPU ครับ
ดีมาก
ไปแล้วเดี๋ยวมานะ
ครับ
ค่ะ
คอมหวานก็สารแรง ไก่ปู ไก่ปู ช่วยกันขายเก่ง เอานี้ไปด้วย น่ารักดีกูชกทอด ครับก็ ขอขอบคุณพี่เปา I have CPU ที่ ขอบคุณ พี่เปา I have CPU นะครับที่มาเป็นสปอนแล้วก็ โดเนท ค่า สนับสนุนสำลีนะครับ ขอบคุณมากๆครับ คอมดีๆต้อง I have CPU นะครับทุกคน